สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้
ก็ถนนคนเดินอยู่บนชั้นที่วางโต๊ะ
อันนี้คือที่ทานข้าวใช่ไหมครับ
อาหาร ครับ
อืม เกลียว
ก็ทานอาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้ว
เฮียกินอะไรฮะ
ผมก็หลายอย่างเลยเนี่ยวันนี้
หมดไปหลายอย่าง
<coughs> มีผัดเซี่ยงไฮ้
ครับ
มีเย็นตาโฟ
ครับ
แล้วก็มีขนมครกหมดไปแล้วกล่องนึง นี่ขนมหวานอีกอันนึง ข้าวเกรียบ <coughs> ทานจุไปนิดนึงนะ
เมื่อกี้อ่ะขอโทษครับท่านผู้ชม ไม่มีข่าวเลย พูดแบบเบาๆนะสองคนนะเราสองคนนะ เขาบอกว่าถ้าเฮียเป็นนายก เฮียจะขึ้นค่าเช่าไหมคะ นี่เราคุยกันสองคนนะคนอื่นไม่รู้นะ
เฮ้ย ผมจะไปขึ้นทำไร
ก็ไม่รู้เขาลือมา
ภาวะโควิดแบบนี้เนี่ยควรจะลดค่าเช่าด้วยซ้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพวกพ่อค้าแม่ค้าเพราะเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดี เนาะ และส่วนไอ้การขึ้นน่ะแล้วขึ้นค่าเช่าเนี่ยเอาไปไหนเงินน่ะ ถ้าลำพังจะมาขึ้นไม่กี่สิบบาทแล้วก็มา เบียดเบียนคนหาเช้ากินค่ำอย่างพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ครับ
ผมไปโรงงานหากินผมได้กว่าเยอะดีกว่าเยอะ ผมจะมาสนใจอะไรเงี้ยพวกเศษเงินพวกนี้
ครับ
คนก็หวังดีหรือหวังร้ายก็ไม่รู้อ่ะ
หวังดีประสงค์ร้าย หวังดีประสงค์ร้าย
ก็ ท้ายสุดเราลองไปเช็คข่าวดูเถอะ
เพราะ
คนพูดเนี่ยหาตัวตนไม่ค่อยเจอหรอก
เดี๋ยวมันก็เข้าอีกไม่กี่เดือนมันก็เข้าหน้าฝนเนี่ยเขาจะขายของยังไง
โอ้ลำบาก
หน้าเนี่ยประเด็น
ลำบาก พอเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ย ที่เนี่ยจะเป็นประจำทุกปี
ครับ
พอหน้าฝนแล้วเนี่ยต้องคอยดูบางทีเตรียมวัตถุดิบอยู่แล้ว
ครับ
ไม่รู้ว่าฝนจะมา
ครับ
ไม่ได้เช็คอุตุ
ครับ
นะไม่ได้เช็คอุตุพอฝนมาปุ๊บวัตถุดิบค้างคืน
ครับ ครับ
ต้องมาขายในวันรุ่งขึ้น
วัดดวงกันเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ บางทีมาตั้งร้านปุ๊บเอาฝนเทรีบเก็บร้านไม่ต้องไปขายของ
ครับ
หน้าฝนเป็นอย่างนี้จริงๆ พ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ยเดือดร้อนมากจริง
มันเหมือนประมาณจริงๆแล้วอ่ะ ค้าขายอยู่เนี่ยมันก็ลำบากแล้วนะเรื่องวัตถุดิบหรือเขาสั่งปิดนู่นปิดนี่ซื้อนั่นซื้อนี่ไม่ได้ค่าขนส่งเพิ่มการที่เราจะ มาให้ข่าวกันแบบเนี้ยแบบประมาณว่ามันไม่ดีนะผมว่า
มันก็
มันเป็นการสร้างสรรค์ไหมครับเรื่องการเมืองแบบนี้เนี่ยครับผมถามอย่างนี้แหละถามตรงๆเลยถามตรงๆเลย
เรา ผมไม่อยากจะโทษใครนะเพราะเราก็หาที่ต้นตอคนพูดไม่เจอเนาะ
ครับ ครับ อืมครับ
เราจะพูดไปก็ เกิดไปกระทบมันจะเป็นการใส่ร้ายคนอื่น
อืม
อย่าไปพูดถึงเลยแต่รู้แต่ว่าไอ้คนพูดเนี่ยก็คงไม่ได้หวังดีอ่ะ
ใช่
คงทำลายตั้งใจทำลายเครดิต
แต่ผมเนี่ยที่ผมได้ข่าวมาไม่ใช่อะไรคือผมไม่ได้ข่าวนะ
ชื่อเสียงในส่วนตัวผม
ผมเนี่ยเป็นแอดมินใช่ไหม ลูกไม่ inbox มาเลย เอาแม่ค้าในนี้แหละแต่ผมไม่เปิดเผยชื่อไม่ได้ เขาบอกผมก็ยังงงนะคำถามนี้มันไม่น่าถามนะ
ไม่
ไม่น่าถาม
แต่คนถามเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนกุเรื่องขึ้นมาเขาได้ยินมาเขาเลยมาถาม
ครับ คือต่อกันไปทีนึง
ต่อมาเขาก็คงไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนพูด
เอาอย่างเงี้ย วันนี้ชัดเจนแล้วนะครับชัดเจนแล้วนะครับชัดเจนแล้วนะไม่ต้องถามไปนะ inbox ไปถามไปนะแอดมินโกรธนะครับบอกไว้ก่อน ชัดเจนนะครับเนี่ยนะไม่นะไม่เราไม่เอานะครับเราจะไม่ยุ่งไม่อะไรเนี่ย
ชัดเจน เราไม่หากินไม่
นี่บอกไว้ก่อนนะครับ
เป็นการเพิ่มภาระให้พ่อค้าแม่ค้าหรอก
นี่ คือความชัดเจนนะครับนี่คือความชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ยุ่งไม่เกี่ยวมีแต่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเฮียจะทำอะไรบ้างตรงเนี้ย
โอ้ยเนี่ยถ้าจะจัดให้ดีนะ
ครับเอา
จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าเรานโยบายของเราที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะ
ครับ ครับ
ให้คนมากินมาเที่ยวมาช็อปมาพักในเมืองซื้อของฝากในเมืองเนี่ยท้ายสุดคนมาท่องเที่ยวมากขึ้น
ครับ
นโยบายนี้มันต้องสำเร็จอยู่แล้วเพราะมันมีวิธีทางในการทำอยู่แล้ว ถนนคนเดินเนี่ย
ครับ
ลูกค้าจะเยอะขึ้นแน่นอนจากคนต่างจังหวัด
ครับ ครับ
เขาจะเอาเงินมาทิ้งให้คนเมืองชัยภูมิ
มันคือ concept ที่เฮียพูดว่าถนนคนเดินแต่ไม่มีที่จะเดินเหมือนกันเถอะ
ไม่มีใครจะเดิน
มีแต่ของขายมีแต่คนเยอะแยะ
คนก็จะเดินเดินเยอะแยะไปหมด
เอาละเอาละฟังนะครับฟังนะครับฟังนะครับนี่ธีวรานะครับฟังนะครับ
ส่วนโต๊ะเนี่ย เราคงจะ
ที่เฮียพูดอย่างนี้ได้เพราะเฮียพูดไปเลยเฮียเป็นพ่อค้ามาก่อนก็รู้ว่าต้องค้าขายยังไงใช่ไหม
เราเป็นภาคธุรกิจเราเห็นเรารู้ว่าต้องทำยังไงเพื่อดึงดูดให้คนมาเที่ยวมากิน
เรา ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
หรือบางทีเนี่ยจะอาจจะเพิ่มความคึกคืนนะมีลานแสดงกิจกรรม
ครับ
ให้ประชาชนทั่วไปหรือเยาวชนมาแสดงและอาจจะมี
ครับ
เสื่อไปปูแล้วก็มีโต๊ะเตี้ยนั่งอะไรเงี้ย
ครับ เหมือนเราสมัยเมื่อก่อนเรานั่งดูหมอลำซิ่งอะไรอย่างนี้เลยไหมเฮีย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกินไปนั่นไป
พอมาด้วยเปิดดังไปเอาวัฒนธรรมเรามาโชว์ดีกว่าบ้านเรามันวัฒนธรรมเยอะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะเรานโยบายตัวหนึ่งของเราก็ต้องการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของเราอยู่แล้ว
แต่เรานั่งอยู่นี่มันก็เงียบจริงๆนะ เนี่ยมันแบบ
มันทั้งเงียบทั้งร้อน
นะ ถ้าแอโรบิกนะไม่ได้เปิดเพลงนี้เราไม่ได้ยินเสียงเพลงอะไรเลยนะ
ในส่วนของเนี่ย
ครับ
ช่วงบนเนี่ย
ครับ
เราต้องติดพัดลมในช่วงที่มีลมส่งเข้าลมดูดออกเพื่อให้ลมหมุนเวียนแถบนี้ก็จะเย็นขึ้น
ครับ ครับ
เนาะแต่ว่าไอ้บอกลูกหมุนลูกหมุนเนี่ยถ้าลมนิ่งไม่เกิดประโยชน์เลย
ใช่ใช่
มันไม่ระบายลมให้ไม่ประโยชน์ โรงงานผมขนาด10,000 ตารางเมตร ผมใส่พัดลมดูดไม่ลมเป่ามาเนี่ย
เอ๊ะแล้ว
พนักงานอยู่สบาย
เดี๋ยวผมถามนิดนึงผมสงสัย เขาล้างจานกันที่ไหน ผมยังไม่เห็นที่ล้างจานเขาเลยนะ
ผมก็ไม่เห็นนะเนี่ย
เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ยใช่ตรงนี้เปล่าไม่รู้
เขาก็มีล้างอยู่ข้างหลังละมั้ง
ไม่ใช่ เขาเก็บไปล้างบ้านหรือเปล่า เก็บไปล้างบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปถามแม่ค้าให้
ไม่นะเขา
ตรงไหนอะผมยังไม่เห็นที่ล้างเลยอะ ตรงไหนเนี่ย เนี่ยนะใช่เหรอ ตรงนี้เลย มันไม่ได้แบบนี้มันต้องแบบ เดี๋ยวเราต้องถามก็ดูว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเขาล้างตรงไหน
มันต้องมีการล้างจาน
ต้องมีการจัดการกันใหม่ แต่ยืนยันนะครับเนี่ยประเด็นนี้แม่ค้าถามมากที่สุดเลยประเด็นนี้ประเด็นเดียวคือแม่ค้าเขาต้องเข้าใจก่อน ค้าขายคือกำไร
อืม
ค่าเช่าคือต้นทุนทุกอย่างคือต้นทุนหมดสิ่งที่ฉันกังวลหมดจะแดดฝนตกแดดจะออกฉันเสี่ยงหมดใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม ถูก
ตัวของค่าเช่าหรือว่าค่าใช้จ่ายค่าเพราะร้านแต่ละร้านก็ต้องเป็นลูกจ้างลูกน้อง
ข่าวลือพวกนี้เนี่ย
แต่มาเพิ่ม ครับ
ก็บอกพี่อ๋องตรงๆนะ
ครับ
ผมได้ยินมาเยอะ
อืม
ผมไม่สนใจ
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าความจริงก็เป็นความจริงวันยังค่ำ
ครับครับ
ใครก็ปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ประชาชนเนี่ยเขามีความคิดเขามีสมอง
ครับ
เขามองเห็นศักยภาพเขาก็รู้แล้วว่าเอ้ยคนแบบนี้จะมาทำเรื่องแบบนี้ไหมเนี่ยเขาคิดได้
เขา คนเขาก็ไม่ได้โง่เนาะ
ถ้าเขาเชื่อจริงๆเขาจะไม่มาถาม
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ที่เขามาถามเนี่ยเพราะเขาไม่เชื่อ
เขาคาใจ
เขาก็มองศักยภาพแล้วก็เป็นมันได้
ไม่เขาต้องเชื่อไปแล้วคือเขาอาจจะเชื่อไปแล้วถ้าเขาเลยไม่มาถามแต่นี่คือเขาก็ไม่เชื่อไงเขาเลยมาถามไง
เขาไม่เชื่อเขามาถามไง
โอ้
นะ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งอันนี้ก็ inbox มาถามเหมือนกันประเด็นที่บอกว่าเฮียไม่ใช่คนชัยภูมิเนี่ยอะ
โอ้
เฮียเป็นคนที่ไหน
ผมไปปราศัยมา10 เวที
เฮียรู้ไหมเดี๋ยวผมพูดแบบผมเนี่ยคนทุกที่เลยนะเพราะเดี๋ยวก็เป็นคน
ผมไปปราศัย10 เวทีนะ
อ่าฮะ
ผมฝากเนื้อฝากตัวเป็นคนชัยภูมิเรียบร้อยแล้ว
ครับครับครับ
แล้วก็ให้ผู้ฟังเนี่ยเวทีละ100-200
ครับ
คนเนี่ย
ครับ
เขารับผมเป็นลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลแล้วครับ เพราะเขาฟังเหตุผลของการมาอยู่ชัยภูมิเกือบ20
ครับ
ปีของผม
ครับ
และฟังในสิ่งที่ผมทำ
ครับ
เพื่อพัฒนาบ้านเมืองชัยภูมิ
ครับ
โดยที่ผมเป็นกรรมการอนุกรรมการหลายๆตำแหน่งในจังหวัดชัยภูมิ
ครับ ครับ
มีส่วนร่วมกับการพัฒนาจังหวัด
อืมครับ
แม้กระทั่งตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชัยภูมิผมก็เป็นมาแล้ว
คืออย่างเงี้ยผมนิดนึงขนาดว่าการเป็นคนชัยภูมินี่มันผูกขาดหรือยังไงหรือต้องเป็นกลุ่มก้อนคนใดคนหนึ่งหรือยังไง
ไม่ คือจริงๆแล้วนิยามของคนชัยภูมิที่ผมปราศัยและผมถาม
ครับ ครับ
ทุกคนให้การยอมรับว่าการเป็นคนชัยภูมิก็คือมาอยู่ชัยภูมิตั้งรกรากชัยภูมิและทำคุณประโยชน์เพื่อชัยภูมิ
ครับ
คุณสมบัติเหล่านี้ผมครบ
อืม
ผมแค่ไม่ได้เกิดชัยภูมิเฉยๆ
อืม คือไม่ใช่บ้านเกิดแต่มาโจมตีกันว่ากันเถอะถูกไหมถูกไหมเอามาเป็นประเด็นตุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยไม่มี
เอามาโจมตี ครับ
หาแผลไม่เจอ
ก็คนชัยภูมิหลายๆคนบางครั้งเนี่ย
อ่าฮะ
ทำงานเพื่อจังหวัดชัยภูมิยังไม่เท่าผมเลย
จริงจริงเพราะว่าผม
แค่หลายๆคนนะผมไม่ได้บอกว่าใคร
รู้จักเฮียดีครับผมรู้จักอันนี้ประเด็นนี้ไม่ต้องมาถามกันเลยเอาเป็นแบบว่าแบบคืออะไรไม่ได้เอาก็ล็อกก็แก๊กนิดๆหน่อยๆก็อ่ะ
ผมไม่มี
ผมว่าแหละ
ชีวิตมาเนี่ย
เนี่ยฟังนะเนี่ย ไม่ใช่คนไม่ได้ว่าบ้านเกิดจะต้องมานู่นนี่นั่นมาเกิดตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่นะครับผม บางที มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งคุยกัน มันเหนื่อย ประมาณนี้นะครับ
ก็ฝากผู้ชมผู้เยี่ยมชมเพจด้วยนะว่า
อ่ะ ครับ
ตอนนี้ เสียงผมพูดเนี่ยผมพูดเบาๆโดยใช้ไมค์
อืม
สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยผมก็คงยังปราศัยไม่ได้
ก็ ครับ
ขอพักอีกสักวันหนึ่ง
ขอเบรกอีกวันหนึ่ง
นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าพอจะปราศัยได้ นะครับพอที่จะตะโกนได้มากขึ้นเดี๋ยวจะออกนัดหมายไปทางเพจอีกทีหนึ่ง
แล้วเรา แล้วเราจะไปตรงไหนครับไอ้ที่เรายกเลิกไปเราต้องไปซ้ำไหมครับหรือยังไง
เดี๋ยวผมวางแผนใหม่แล้วก็จะแจ้งใหม่
วางแผนใหม่เนาะแต่เรานัดเขาไว้เราต้องไปเนาะ
ฮะไอ้ที่เมื่อวานที่ไปคลองเรียงเพราะผมนัดไว้แล้ว
จริงไหม อ่าใช่ใช่ใช่
พอไปพูดพอไปปราศัยมันก็เหมือนกับ
ครับ
ซ้ำอาการให้มันหนักขึ้น
ได้ใช่ใช่ใช่
วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยคงต้องพัก
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็จะออกข่าวไปทางเพจอีกทีว่าจะไปที่ไหนวันไหน
ใช่ใช่ เดี๋ยวขากลับเราเดี๋ยวเราเดินดูกันเนาะดูบรรยากาศกันนะครับเนี่ยนะ
น่า
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตอนนี้นะครับพอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับ